นะครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งคันนะครับกับรถแนวครอบครัวนะครับที่ ดูสวยงามนะครับสะดุดตานะครับคือคันนี้นะครับ TOYOTA VELLFIRE นะครับปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ครับท่านลูกค้าครับ และมาพร้อมกับรถที่สีดำสีดำไม่พอนะครับลูกค้าลองจินตนาการดูนี่ครับสีดำตัดกับโครเมียมมันจะขึ้นขนาดไหนและหน้าตาของเขานะครับตัวนี้นะครับเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะครับดูดุดันเหลือเกิน นะครับดุดันรับเข้ากับชุดแต่งนะครับของโมเดลลิต้านะครับตรงรุ่นตรงตัวนะครับสวยๆนะครับไฟก็จะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับมี daylight มาให้นะครับสองชั้นแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับไล่ตัดด้วยโครเมียมทุกสิ่งทุกอย่างเวลามันโดนแสงแล้วมันวิบวับวิบวับครับท่านลูกค้าครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เบนซินนะครับแล้วก็ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นแบบ อี โฟร์ นะครับระบบ HYBRID เปลี่ยนน้ำมันมากนะครับ สิบแปด สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับใครที่กำลังเล็งหาอยู่นะครับวันนี้เหลือเพียงในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นกันตั้งแต่ฝั่งคนขับกันเลยทีเดียว นะครับแล้วยางนะครับก็จะใช้ยางของโตโยนะครับโตโยไทยนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวนะครับขอบนะครับถ้าเห็นลักษณะนี้นะครับบ่งบอกขอบอะไรขอบสิบเจ็ดแก้มยางใหญ่ๆขึ้นนะครับแก้มยางใหญ่ขึ้นหมายความว่าไงครับมันนิ่มนวลขึ้นนะครับนิ่มนวลซับแรงได้ดีขึ้น นะครับ ฝังมาด้วยนะครับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วดูนะครับโครเมียมนะครับ นี่โครเมียมยาวจนไปถึงข้างหลังและตรงนี้นะครับไล่ด้วยสีดำนะครับดำ gloss black นะครับตรงนี้นะปกติมันจะเป็นโครเมียมนะครับแต่ตรงนี้เป็นสีดำเมื่อจะเป็นโครเมียมมี keyless go ให้เรียบร้อยนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเช่นเดิมนะครับต้องมี ไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับออกนอกเลนนะครับแล้วก็เรดาร์กันชนนะครับคันนี้นะครับใส่ออปชั่นเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าฝาท้ายไฟฟ้า นะครับมีจอใหญ่ๆนะครับเบรกมือ อี วี Mode นะครับ Traction Control อะไรทุกอย่างมีมาให้หมด ครบครันนะครับขับก็นั่งสบายนั่งข้างก็ดูดีนะครับและสิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ได้แบบเบาะมิกกี้เมาส์ที่ แต่งมาให้เพิ่มเติม เฉพาะคู่นี้ก็หลายตังค์เลยนะครับท่านลูกค้าครับและเบาะนะครับไม่ใช่ธรรมดานะนี่ สามารถรองน่องได้ด้วยรองน่องไม่พอนะครับ นี่นะครับตอบรับนี่เลื่อนได้ด้วย ไว้รองขานะครับเลื่อนได้ด้วย และสิ่งสำคัญเลยที่ผมชอบเบาะนี้นะนี่ ปกตินะครับมันจะยกระดับไม่ได้นี่นะครับยืดได้ยกได้เห็นไหมครับ ยืดได้รับเข้ากับสรีระเราแล้วก็มาหน้าได้ ไปหลังได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงได้ด้วยนะครับสำหรับเบาะนะครับหลายจังหวะปกติอ่ะมันจะแค่เลื่อนไปหน้าไปหลังนะครับมันจะยกแบบนี้ไม่ได้นะครับยกองศาให้เราเลือกนั่งได้สบายนะครับและเอนได้ทั้งเบาะนะครับ เป็นแบบมิกกี้เมาส์นะครับแล้วก็มีซันรูฟมาให้นะครับข้างหลังนะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับบั้นท้ายนะฝาท้ายนะครับไฟฟ้าทำเพิ่มเติมออปชั่นนี้มาให้ นะครับอันดับแรกเลยโอ้ยสติกเกอร์สติกเกอร์บ่งบอกแล้วนะครับว่า ต้องเดิมนะครับ สติกเกอร์กันกระแทกมีมาให้นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมหมดนะครับช้าๆชัดๆนะครับเผื่อลูกค้าที่เขาอยู่ไกล อยู่ไกลอ่าไม่สะดวกมาดูรถเป็นไรไหมครับไม่เป็นไรเลยครับเราอธิบายให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกจุดทุกมุมหรือ ลูกค้าที่อยากดูแบบ อ่ามากกว่านี้นะครับก็ทักเข้ามานะครับทักเข้ามานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับ อัดวิดีโอหรือถ่ายเป็นภาพนิ่งทุกซอกทุกมุมทุกจุดที่ลูกค้าต้องการให้ได้แต่เบื้องต้นเราก็พยายามจะรีวิวให้มันเห็นหมดนะครับว่าสภาพรถเดิมๆเป็นยังไงสีเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่เพิ่มเติมมาให้นะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่านะครับสภาพรถสวยๆนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับกดก็ได้ดึงก็ได้นะครับสามารถเปิดให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับท่านลูกค้าครับ ว่ามันกว้างขวางแล้วก็เบาะมันยังใช้งานได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ เบาะคู่หน้านะครับก็ต้องเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับไฟฟ้าไม่พอนะครับสติ๊กเกอร์ ทุกอย่างต้องดูดีเดิมนะครับ มีอ่าสติ๊กเกอร์กันกระแทกทุกจุดนะครับ ใครอยากได้รถตู้นะครับคุณภาพดีๆสักคันราคาเป็นกันเองนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมแนะนำเลยนะครับว่า TOYOTA VELLFIRE คันนี้นะครับตอบโจทย์นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะไม่แค่ หนึ่งแสน กิโลนะครับราคาหายไปเยอะมากนะครับจับต้องได้นะครับผ่อนเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทนะครับทุกวันนี้นะและท่านได้รถเดิมนะครับการันตีนะครับเครื่องยนต์เกียร์จากร้านแตงโมให้อีกหนึ่งปี นะครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับระบบก็ยังทำงานได้ปกตินะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวต้องขอดูนะครับห้องเครื่องนิดนึง ดูนะครับลูกค้าครับอันดับแรกนะครับผมยังไม่ได้ดูจุดอื่นนะครับผมดูสติ๊กเกอร์ก่อน บ่งบอกว่าฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงเดิมเสร็จปุ๊บผมมาดูตรงไหนครับตะเข็บ ตะเข็บด้านข้างคานนะครับน็อตไม่มีแกะนะ นี่นะครับนี่คือเดิมๆนะครับแล้วก็ดูห้องเครื่อง นะครับดูห้องเครื่องนะครับน้ำยาหม้อน้ำนะครับน้ำมันเบรกนะครับใสๆอยู่เลย นะครับตัวนี้นะ สิ่งสำคัญนะครับกับ TOYOTA VELLFIRE คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านได้เที่ยวกับครอบครัวหรือไปใช้งานแบบไหนก็แล้วแต่มันเป็นรถอเนกประสงค์ และสิ่งสำคัญนะครับมันขับเคลื่อนด้วยระบบสี่ล้อ สี่ล้อไม่พอนะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบแปด สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ไม่ได้กินนะครับประหยัดมาก ใครที่อยู่ต่างจังหวัดทักกันมาได้เลยนะครับอยากให้วิ่งไปจัดไฟแนนซ์ได้เลยซื้อสดก็ดีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับรับรองนะครับเรื่องบอดี้ตัวถังนะครับโครงสร้างนะครับเดิมจากร้านแตงโมคาร์นะครับผ่านการตรวจสอบนะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อให้ความสบายใจถึงกับท่านลูกค้าว่าซื้อรถที่นี่แล้วได้รถดีรถจริงรถสวยนะครับ วันนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับ TOYOTA VELLFIRE รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองจุดห้า HYBRID อี โฟร์ นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ